สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายฝันครับสำหรับหลายๆคนที่ฝันเห็นอุบัติเหตุครับ ฝันเห็นอุบัติเหตุผมบอกเลยนะครับว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้ง มากๆนะครับ ถ้าในคืนนี้นะครับ คุณฝันเห็นอุบัติเหตุ เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่คาดฝันนะครับทำให้คุณตกใจจนสะดุ้งตื่นนะครับ ภาพนั้นอาจจะเป็นรถชน ล่าง ล่วงจากที่สูงขออภัยครับ อะไรก็ได้นะครับที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะมันคืออุบัติเหตุใช่ไหมครับ หรืออยู่ๆเห็นคนล้มลงอย่างรุนแรงนะครับ ฝันแบบนี้ทำให้ใจเรามันสั่นไหวนะครับ แล้วคำถามในใจทุกคนก็คือฝันแบบนี้มันหมายความว่าอะไรกัน เป็นลางร้ายหรือเปล่านะครับ ในทางจิตวิญญาณครับ อุบัติเหตุในฝันเนี่ยไม่ใช่แค่เหตุการณ์โชคร้ายครับ แต่เป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้เราหยุดและทบทวนชีวิตตัวเองสักทีครับ มันอาจหมายถึงช่วงเวลาครับที่คุณกำลังเผชิญกับความเสี่ยง ชีวิตคุณอาจจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายครับ หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นกระทันหันครับ อาจทำให้คุณเกิดความเสียหายทางจิตใจ หรือแม้แต่ในชีวิตจริงนะครับ ฝันเห็นอุบัติเหตุครับ จึงเป็นเหมือนกระจกเงาครับ ที่สะท้อนความไม่ระวัง ความประมาท หรือความเร่งรีบในชีวิตของคุณเองครับ คุณอาจจะมีเรื่องที่คุณมองข้ามครับ หรือปลด เอ่อ หรือปล่อยปละละเลยนะครับ จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะครับ มันเป็นเหมือนเนื้อร้ายนะครับ สิ่งนี้นะครับ เตือนให้คุณต้องกลับมาใช้สติให้มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือจะเป็นสุขภาพนะครับ แต่ฝันนี้นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น เสมอไปนะครับ ถ้าคุณฟังเสียงเตือนนี้แล้วปรับตัวได้ทันนะครับ ฝันนี้นะครับ แล้วคุณปรับตัวเนาะ ปรับตัวตั้งสติได้ทันเนี่ย คุณจะรอดพ้นจากอุบัติเหตุหรือปัญหาที่ใหญ่กว่าได้ มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเกิดอุบัติเหตุแบบรถชนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่มันจะเป็นอุบัติเหตุที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเฉียบพลัน เรื่องที่คุณมองข้าม เรื่องที่คุณปล่อยปละละเลย แล้วทำให้คุณผิดพลาด เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้นะครับ แล้วคุณตั้งสติให้ดี คุณจะรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับ และบางครั้งเนี่ย ผมยังมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่อย่างระมัดระวังกว่าเดิมนะครับ ถ้าฝันแบบนี้นะครับ คุณลองสูดหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วก็วางแผนชีวิตให้ดีขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆนะครับ เช่นขับรถก็ให้ปลอดภัยมากขึ้น ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับ การพูดคุยนะครับ การทำงานเนี่ยนะครับ ก็พูดคุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ทำงานเต็มที่นะครับ พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจนะครับ เมื่อคุณรู้สึกเครียดนะครับ โดยภาพรวมผมขอสรุปเลยนะครับ ฝันเห็นอุบัติเหตุเนี่ยก็คือเสียงเตือนจากหัวใจของคุณนี่แหละนะครับ ที่อยากให้คุณระวังตัว แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะฟังและปรับตัว ฝันร้ายนี้ครับจะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ชีวิตคุณแข็งแรงแข็งแกร่งและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลครับได้แก่ สี่ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มีสติในทุกก้าวเดิน และให้ฝันนี้ฝันดีๆแบบนี้นำทางชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นในทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าฝันนี้เหมือนฝันร้าย ผมขอให้กลายเป็นดี ร่ำรวยเฮงๆ ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับผม